ขายอะไรนะครับ
ขายอะไรคะ
อ๋อแล้วครับขวด
ขวดละ25 บาทค่ะ
อ๋อแล้วฮะเป็นน้ำมะพร้าวไม่ผสมน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้งั้นเอาสักขวดดิ
ค่ะ
มาใส่
ทานเลยไหมคะ
ครับผม
ทานเลยทานเลย
หลอดไม่เอาครับกระดกไม่เอา ครับผม มะพร้าว นี่ฮะ มะพร้าวแท้ๆไม่ผสมน้ำตาลจากไหน
อัมพวาค่ะ
มาจากอัมพวาเลยนะ อ๋อ อ๋อเหรออันนี้ของนักศึกษา อ๋อ ครับผม ดีครับผม ชิมน้ำมะพร้าวครับทุกคน
หน้าสำนักงานเขตคันนายาวท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะและคุณครูทุกท่านของเรานะคะก็เป็นคุณครูที่มีความชำนาญและมีความสามารถมากๆนะคะ
ฮะ ไม่อร่อย คืนได้ไหม <laughs> โอ้น้ำมะพร้าวแท้ๆนะฮะโอเคอยู่นะ ออกเปรี้ยวๆมันหวานนิดๆโอเคอยู่ อ่ะนี่ฮะบรรยากาศชมไปด้วยชมตลาด เดี๋ยวผม กำลังคิด เมนูในใจอยู่ว่าจะกินอะไรวันนี้แต่เห็นแล้วล่ะว่าจะกินอะไร เดี๋ยวพาทุกคนเดินจนถึงนู่นแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็จะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวไก่ <laughs> อยู่ด้านโน้นเห็นแล้ว นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้โหร้านลูกชิ้น
3 ชิ้น 50 4 ชิ้น 100นะคะ ระวังของกินหล่นใส่ของด้วยนะจ๊ะ
โอ้คนเยอะมากครับช่วงค่ำเนี่ย เดินกันวันนี้วันเสาร์นะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะใครบอกมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะ หนึ่งอย่างสองอย่าง60ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ อ๋อก๋วยเตี๋ยวโครงไก่น่ากินนะเนี่ยนี่ก็ น่าลองน่าลอง อ่ะน่าลอง เดี๋ยวเดินไปครบ8 นาทีก่อน เนี่ยฮะเรามาเที่ยวแล้วก็หากินของอร่อยอร่อยนะ มาให้กำลังใจน้องต้นข้าวแล้วก็มากินของอร่อยอร่อยทุกงานจะมีของอร่อยอร่อย ใช่ไหมฮะได้กินของอร่อยก็มีความสุขนะฮะ ดูตรงหน้าเวที เหมือนไม่มีคนนะแต่พอเรามาข้างในเนี่ยโอ้โหคนเดินขวักไขว่เลยครับ ตอนนี้คนเดินขวักไขว่เลยเดินเยอะเลยนะฮะ คุณ พี่ตาบนเวทีเขากำลังร้องเพลงไล่แขกอยู่ครับ <laughs> คุณหัตรานะครับคุณวิภาเคสวัสดีครับผม หาเพลงเพราะๆกว่านี้มาร้องโอ้โหเอาใจเย็นใจเย็นจะกินข้าวก่อน2 ทุ่มไปเจอน้องต้นข้าว นะฮะ ถ้าเดินก็เป็นกิโลนะครับ เอาแค่นี้เดี๋ยวมาไม่ทัน ตอนนี้น้องมาถึงแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็ 18 นาฬิกา เดี๋ยวผมไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน นะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปหน้าเวทีอีกรอบนะ อันนี้มาเซเวดูคน นะครับมาเซเวดูคนเดิน แต่เยอะจริงๆอ่ะคนเดินเยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ มียัง เอาเส้นเล็ก ครับผมอันนี้ฮะ โอ้โห นี่ครับทุกคนครับนี่โครงไก่ฮะ น่าอร่อยนะเดี๋ยวที่เราจะไปกินด้านโน้นเอากินด้านนี้แหละ ในก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ครับหาที่นั่งก่อน ครับเราจะนั่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราตั้งตรงนี้แหละ มุมนี้แหละนะครับ มุมนี้เขาจองแล้วไม่เป็นไรเราเอามุมนี้ก็ได้ เอามุมนี้ก็ได้อ่ะ มุมนี้ไม่มีคน เนาะ โอเคกินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่แล้วก็ไปชมคอนเสิร์ตครับ